สัมผัสวิถีไทยกับสายน้ำ พักบ้านเรือนไทยเก่าโบราณ ฟังเพลงพื้นบ้านตำนานเรื่องเล่า กินข้าวไม่ต้องล้างจาน สัมผัสกิจกรรมเด่นสุดฟิน อาหารพื้นถิ่นโดนใจ เที่ยวแบบไทย ชิลๆ New Normal
ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า
ตำบลบ้านแหลม สวัสดีจ้าชุมชนบ้านแหลมนะครับ เป็นชุมชนที่เก่าแก่นะฮะเป็นชุมชนเล็กๆเนี่ยที่อยู่ริมแม่น้ำ ท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรีใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยตรงนี้เขาจะปลูกเป็นบ้านเรือนไทย
จ้ะ
มีเรือนไทยอะไรบ้างเอ่ยเรือนไทยเก่า เรือนไทยโบราณเรือนไทยหมู่และเรือนไทยเดี่ยวใช่ไหมครับ
จ้ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นความภูมิใจของชาวชุมชนที่เรามีบ้านเรือนไทยที่ปลูกโดย คนไทยดั้งเดิมของท้องถิ่นเนี่ยเป็นภูมิปัญญาความรู้ของคนในชุมชนที่สร้างบ้านเรือนไทยได้งดงามแล้วก็ทรงคุณค่านะครับ ตรงนี้ ผสานกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ย ที่เป็นไปแบบเรียบง่าย แล้วก็แบบดั้งเดิมนะดั้งเดิมเหมือนกับย้อนเวลาไปหาอดีต ได้ที่นี่ให้ทุกคนที่มาเที่ยวได้สัมผัสกันที่ชุมชนบนบ้านแหลมใช่ไหมครับ ชุมชนบ้านแหลมนี่เป็นชุมชนเรียกชุมชนต้นแบบ ซึ่งน้อยเขาเลือกจากไหนฮะคัดเลือกจาก
กรมการท่องเที่ยวจากททท
ททครับ ในโครงการอะไร Village Tourism 4.0 นะครับเรายังได้รับรางวัลจากกินรีด้วยนะเมื่อปี 61 ใช่ไหมครับและเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ได้รับ
ใช่จ้ะ
มาตรฐานไทย และอาเซียน
และอาเซียนด้วย
และล่าสุดนี้ก็ทำมาตรฐานชาใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ
ที่ได้จากกระทรวงสาธารณสุขคือในด้านความปลอดภัยนะครับตรงนี้
อันดับแรกที่จะมาสัมผัสกับของเราคือเรื่องภาษาถิ่น เรามีเอกลักษณ์เป็นภาษาถิ่นภาษาสุพรรณ
ครับ
ซึ่งมีที่เดียวในโลก ก็คือภาษาสุพรรณเป็นเอกลักษณ์
อืม
นะจ๊ะและนอกจากนั้นเมื่อมาถึงแล้วเราจะมีการต้อนรับ มีการแนะนำตัว
ครับ
มีการเล่าสถานที่ต่างๆ
อืม
แนะนำตัวชุมชนโดยเป็นเสียงเพลงพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นเพลงอีแซวเพลงเกี่ยวข้าว
ใช่ อ่า อ่า
นะแล้วก็
เป็นชอย
เพลงชอยนะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมที่ให้เสริมสร้างความเราก็จะพาไปล่องเรือ
ครับ ครับเรามีกิจกรรมท่องเที่ยวทางน้ำฮะ
ไปชมธรรมชาติ จ้ะ
เรามีล่องเรือกิจกรรมล่องเรือไหว้พระ
จ้ะ
ฮะเพื่อกิจกรรมย้อนรอย ตามรอยดิตามรอยศิลปะต้นร5ด้วยฮะ
ใช่แล้วจ้ะ
ตอนในเรือเรามีกิจกรรมอะไรไหม
ในเรือเราก็จะมีการเล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชน
โดยมัคคุเทศก์
โดยมัคคุเทศก์
ครับ
เราก็ทำเป็นเสียงเพลงนี่แหละ
อ่าให้
เราจะไม่มีการบรรยายเป็นคำพูดเราใช้เสียงเพลงพื้นบ้านเป็นการเล่าเพื่อความ
อืม เราเรื่องครับ
เพลิดเพลินความ อรรถรสความ
ความสุขสร้างความ
มีส่วนร่วมของนักท่องที่ผู้มาเยือนด้วย
สุขครับ ครับ
นะครับพาล่องไปเรื่อยไปเพื่อนำธูปที่นักท่องเที่ยวไปปั้นเนี่ย
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระที่วัด
อืม
สิ่งที่พิเศษก็คือเป็น ไฮไลท์คือจะมีกระเช้าสำหรับ
กระเช้าลอยฟ้า
กระเช้าข้ามฟากแม่น้ำสุพรรณแม่น้ำท่าจีน
ข้ามแม่น้ำท่าจีน ครับ
เพื่อเป็นการ สัญจรในการข้ามฟากระหว่าง
ข้ามสองฝั่ง
สองฟากแทนเรือ
แล้วนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้เที่ยวละ5
ได้จ้ะ
บาท
เที่ยวละ5 บาท
ได้
แล้วนอกจากนั้นนอกจาก ผู้โดยสารแล้วยังสามารถบรรทุกมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
โอ้ดีเลยครับ
แต่ก็มีจำนวนจำกัด
ไม่เกินกี่คนกี่คนเพราะเพื่อ
กี่คนก็จะมีจำกัดอยู่
ความปลอดภัย
ใช่แล้วจ้ะ
เพราะวันนี้ก็ต้องขอฝากชุมชนตำบลบ้านแหลมนะฮะอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่อำเภอบางปะมา
บางประมาจ้ะ
สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีก็ ถ้าผ่านมาก็มาเยี่ยมเยียนกันได้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ชุมชนตำบลบ้านแหลม สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า